มาแล้วพ่อหนุ่มรอยยิ้มกระชากจิตกระตกใจ
กระตุกจิตกระชากใจ
อย่างพ่อหนุ่ม Jax ที่เขาไม่ได้เป็นคาวบอยแต่เขาก็พร้อมที่จะคอยแกล้งคุณอย่างพ่อหนุ่ม Jax ใน The Amazing Digital Circus แต่ก่อนที่ทุกคนจะไปดูข้อมูลลับของพ่อหนุ่ม Jax คนนี้ตามเดิมเลยขอตรวจตัวหน่อยตัวรับชมนะทุกคนตัวรับชมขอตรวจหน่อยด้วยการกดไลค์คนละหนึ่งทีกดฟรีไม่เสียตังค์นะจ๊ะแล้วถ้าทุกคนพร้อมแล้วก็ไปรับชมกันได้เลยเปิดมาที่รูปร่างภายนอกของ Jax กันก่อนเลยเราจะเริ่มพูดถึงเขาว่าเขานั่นคือตัวการ์ตูนกระต่ายสีม่วงที่ดูแล้วเป็นการออกแบบตัวละครในยุคเก่าๆที่ใครๆหลายคนก็เคยดูกันมาแล้วอย่างพวกบัตบันนี่โอ้ตัวละครนี้พี่หลงชอบมากๆเลยนะแต่ตัวของเขามีหูที่ยาวและมีสีผิวเป็นสีม่วงรูปร่างโดยรวมของเขาเรียกได้ว่าถ้าเป็นคนก็คือหล่อแบบในแบบเลยอะ <laughs> เพราะว่าเขาอะทั้งสูงขาก็ยาวแถมมีร่างที่ผอมเรียวบอกเลยว่ามาพร้อมแฟชั่นติดตัวก็คือเอี้ยมขายาวสีชมพูที่ดูแล้วเหมือนเขาจะไม่ได้ใส่เสื้อไว้ข้างในด้วยแฮะอุ๊ยชอบโชว์ซะด้วยลูกตาของเขามีสีดำสนิทส่วนของตาขาวและฟันเป็นสีเหลืองทั้งคู่รูปร่างฟันของ Jax ยังมีข้อสังเกตอยู่เมื่อเขาพูดเขามักจะไม่มีการเปิดฟันออกมาเลยนะทุกคนเพราะเวลาที่เขาพูดเนี่ยเราจะเห็นฟันเขาเนี่ยเรียงตัวสวยอยู่ตลอดเวลาอย่างกับคนที่ยิงฟันพูดอยู่ตลอดเวลาเลยแบบพี่หลงอะถ้าพี่หลงยิงฟันก็พูดอย่างเงี้ยสวัสดีน้องๆอะไรอย่างเงี้ยแต่ของเขาอะเสียงจะปกติมากเลยนะทุกคนแต่ถ้าเขาอ้าปากออกมาเนี่ยจะทำให้เราอะเห็นว่าฟันจริงๆของเขาอะไม่ได้มีลักษณะเป็นสี่เหลี่ยมเหมือนฟันมนุษย์สักเท่าไหร่นะแต่ฟันของเขาทั้งแหลมและคมและนี่อาจเป็นสาเหตุที่ทำให้เขาต้องยิงฟันตลอดเวลาที่พูดเขาก็แคร์ความรู้สึกคนอื่นเล็กน้อยและก็กลัวที่จะถูกรังเกียจเหมือนกันมาพูดถึงชุดการแต่งกายกันอีกรอบดีกว่าเขาสวมเอี้ยมสีชมพูอ่อนและสวมถุงมือสีเหลืองในชุดเอี้ยมของเขามีกระดุมสีเหลืองและยังมีกระเป๋าสี่เหลี่ยมช่องเดียวอยู่ด้านหน้าดูไปดูมาก็คล้ายๆกับจิงโจ้อยู่นะมีกระเป๋าหน้าท้องเลยเนี่ย เดิมที Jax อะมีคนเรียกชื่ออื่นด้วยนะทุกคนเช่นแรบบิททอย ซึ่งคนที่เรียกเขาก็คือนางพญาโก หรือจะเป็นนอนโกอินกิเนียมัสก็มาจากพญาโกเหมือนกัน เป็นไงล่ะ ชอบตั้งชื่อให้คนอื่นดีนักพ่อหนุ่มแจ็คสมหน้าดูจากตัวละครคงจำแนกเขาไว้ที่มาสคอตกระต่ายของโรงละคร The Amazing Digital Circus แหละนะ ปัจจุบันเขาอายุ 22 ปีได้ และเพศของเขาก็คือเพศชาย ต่อมาเรามาดูลักษณะนิสัยของแจ็คกันดีกว่า ว่าจริงๆแล้วเขาเป็นคนยังไงกันแน่ แจ็คพ่อหนุ่มซุกซนประจำโรงละครแห่งนี้ และเขาดูจะเป็นคนที่สบายสบายกับทุกๆสิ่งอยู่นะ แต่เขาก็เป็นคนที่ไม่สนใจคน และเป็นคนที่ค่อนข้างจะไม่อ่านสถานการณ์ต่างๆเลยก็ว่าได้ ไม่ค่อยเห็นอกเห็นใจคนอื่น เขาไม่สนแม้กระทั่งว่าตัวเองมาติดอยู่ในโลกของเกมแห่งนี้ด้วยซ้ำแถมนิสัยกวนบาทาของเขาเนี่ยก็คือที่หนึ่งเลยแหละ ทุกคนว่าไหม และพฤติกรรมการไม่สนใจคนอื่นนั้น แสดงให้เห็นได้ในหลายเหตุการณ์ ทั้งเหตุการณ์ที่เขาจงใจที่จะเหยียบหน้ากากของเกงเกิลแบบจงใจสุดๆอะแบบเห็นอยู่แล้ว แต่ว่ายังไงก็จะเหยียบอะใจร้ายสุดๆเลยอะคนคนนี้ หรือจะตอนที่โยนบอลใส่คิงเกอร์กับแกงเกิลให้ตกลงไปในหลุม เพื่อที่ตัวเองจะได้หนีจากคอสโมที่กลายเป็นนามธรรมไปแล้ว ก็คือพี่แกเล่นไม่สนคนอื่นเลยว่าจะเป็นยังไง ต้องเอาตัวเองรอดไว้ตลอดเวลา พูดได้เลยว่าพี่แกเนี่ยออกจะเห็นแก่ตัวหน่อยๆ แต่พี่หลงว่าเยอะเลยแหละ ไหนจะตอนที่เขาเข้าห้องของคอสโมโดยไม่ได้รับอนุญาต อย่าเรียกว่าเข้าแบบไม่ได้รับอนุญาตเลยดีกว่า เรียกว่าเขาทำผิดกฎหมายโดยการปั๊มกุญแจ โดยไม่บอกกล่าวเจ้าของเลยก็ว่าได้ แถมพอคอสโมเป็นนามธรรมเนี่ยเขายังวิ่งแล้วทิ้งสองสาวไว้ให้เจอกับอันตรายกับคอสโมอีกนะ โอ้ my god พี่แกสุดในรุ่นจริงๆ มาเริ่มดูกันว่าพี่แกมาตั้งแต่ตอนไหน แจ็คได้แนะนำตัวครั้งแรกในเพลงเปิดของโรงละคร The Amazing Digital Circus ซึ่งได้โดนพอมนี่กระแทกใส่เขาจนทำให้เขาไปกระแทกกับทุกคนจนล้มเหมือนโดมิโนเลย แล้วเขาก็ได้ถามเคนว่า เธอนั้นใช่ตัวละครใหม่หรือเปล่า แล้วจะมาโผล่อีกที ก็ตอนที่บอกพอมนี่ว่าที่แห่งนี้ไม่มีหรอกนะทางออกนะ และยังบอกอีกว่าดูอย่างกิงเกิลสิ อยู่มานานมากจนเป็นบ้าไปแล้ว และระหว่างที่เขาจะเดินไปถามเคนเรื่องการผจญภัยครั้งใหม่ เขาก็ได้เหยียบหน้ากากของกิงเกิลและเมื่อพอมนี่บอกว่าเธอเห็นทางออก เขาก็จะพูดว่า มันไม่มีหรอกนะ ไม่งั้นน่ะ พวกเขาก็คงออกไปหมดแล้ว และฉากต่อมาซูเบอร์ถูกโกจับไป แต่พี่แกเล่นไม่สนใจ และกลับหันไปถามลากาธาและพอมนี่ว่าจะไปหาอะไรกินกันไหม และเขาก็จับคู่กับสองสาวไปหาคอสโมกัน และบอกให้กิงเกิลกับคิงเกิลไปคู่กันเพื่อนำซูเบอร์กลับมา หลังจากที่คอสโมไม่เปิดประตูให้พวกเขา แจ็คเลยใช้กุญแจที่เขาปั๊มมาเปิดห้องของคอสโม เมื่อเปิดประตูได้แล้ว เขาก็ได้เห็นว่าคอสโมกลายเป็นนามธรรมไปซะแล้ว และตัวเขาก็ได้ขอบคุณคอสโมนามธรรมพร้อมหยิบลูกบอลขึ้นมาแล้วก็ออกวิ่งอย่างไวทิ้งให้สองสาวเจอกับอันตราย บอกได้เลยว่าพี่แกแค่เปลี่ยนเรื่องแล้วก็หาเรื่องชิ่งซะมากกว่า บอกเลยว่าวีรกรรมแกมีเยอะมากเฮ้ยพูดแล้วโคตรเหนื่อยใจ มาดูที่ความลับเล็กๆน้อยๆของพ่อหนุ่มแจ็คกันดีกว่า จริงๆแล้วคุณกู๊ดเวิร์กผู้ให้เสียงบับเบิลและผู้สร้างเคยทวิตด้วยว่าแจ็คเป็นตัวละครที่เธอชอบ และเรียกเขาว่าเด็กเลวและเรื่องอายุของแจ็คก็ได้รับการยืนยันมาจากคุณกูสเวิร์กว่าเขาอายุ 22 ปี และเขาก็อายุน้อยที่สุดในโรงละครแห่งนี้ แต่จริงๆแล้วก็มีอีกคนนะที่อายุน้อย 22 ปี เหมือนกับแจ็คนั่นก็คือซูเบอร์ แต่ซูเบอร์จะแก่กว่าแจ็คครึ่งปี และกูสเวิร์กยังบอกอีกว่าในโรงละครแห่งนี้ไม่มีใครชอบแจ็คเลย อาจเป็นเพราะนิสัยแล้วเนาะพี่ฮะหลงยังเริ่มไม่ชอบเลยอะอีกความลับคือแจ็คอาจเป็นเจ้าของกุญแจที่เปิดได้ทุกสิ่งในโลกแห่งนี้ ตามที่เขาได้เปิดประตูของห้องคอสโม เขายังได้บอกเป็นนัยๆว่า เขาก็ได้เข้าไปในห้องของลากาธาแต่ก็ยังไม่มีใครบอกนะว่าเขาได้กุญแจมายังไง และความลับของฟันแหลมๆของเขาโผล่มาให้เราเห็นเพียงแค่หนึ่งครั้ง ในตอนที่เขาโดนรัดคอโดยซูเบอร์ แจ็คและเคนยังเป็นตัวละครเพียงไม่กี่ตัวที่สามารถทำลายกำแพงที่4คือพี่หลงจะอธิบายให้ฟังกำแพงที่4ก็คือกำแพงระหว่างคนดูกับเรื่องราวก็จะแสดงง่ายๆก็คือเขาหันมาคุยกับคนดูนั่นแหละคือการทำลายกำแพงที่4เพราะเขาเคยจ้องมองไปที่กล้องตรงๆแล้วบอกว่าพอมนี่ยังคิดว่านี่มันเป็นความฝันอีกมันเหมือนกับว่าเขาได้คุยกับคนที่กำลังมองสถานการณ์ตอนนี้อยู่หรือเรียกง่ายๆว่าเขากำลังคุยกับเราจริงๆตัวละครของแจ็คได้แรงบันดาลใจจากพอปปี้จากเรื่อง Poppy the Performer และแจ็คไม่เคยที่จะแปรงฟันเลยเพราะเคยมีคนถามคุณกูสเวิร์กว่าแจ็คนั้นเคยแปรงฟันไหมเขาได้ตอบว่าไม่มีทางดูจากสีฟันของเขาสิ ส่วนชื่อแจ็คของแจ็คปกติแล้วคนที่มายังโลกแห่งนี้จะจำชื่อตนเองไม่ได้และจะโดนเคนหมุนสล็อตเลือกชื่อใหม่ให้แต่กับแจ็คไม่ใช่เขาเป็นคนที่ตั้งชื่อด้วยตัวเองและยังตั้งชื่อให้เกงเกิลอีกด้วย สองคนนี้นี่มันยังไงอะคู่กัดกันหรือไงเห็นทะเลาะกันตลอดเลยแถมยังตั้งชื่อกันให้ด้วยอะ และทุกคนรู้ไหมว่าอาหารโปรดของ Jax อะคืออะไร นั่นคือสปาเกตตี้นั่นเอง แต่ว่าใครก็ชอบอะเนาะสปาเกตตี้ขนาดพี่ฮะหลงยังชอบเลย ว่ากันว่าสิ่งที่ Jax กลัวนั้นก็คือข้าวโพด เพราะข้าวโพดอะทำให้เขานึกถึงฟาร์ม มันเลยเป็นไปได้ที่ว่าตอนเขาเป็นมนุษย์ เขาอาจจะเป็นชาวสวนมาก่อน เพราะชุดเสื้อผ้าของเขาเป็นชุดจามเอียม ก็คือหนึ่งในเครื่องแบบของชาวสวน โอ้ ความลับของเขาเนี่ยเยอะไม่ใช่น้อยเลยนะทุกคน แล้วถ้าใครชอบคลิปแนวนี้อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ช่องพี่ฮะหลงหงส์เองด้วยนะคะ